ห้า ราศีดวงดี เงินสุดปัง โอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ราศีใดดวงดีที่สุดในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่ง ราศีพิจิก ช่วงครึ่งปีหลัง เป็นช่วงที่มีงานใหญ่ๆ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ รอคุณอยู่ เป็นจังหวะดวงดาวที่ต้องทำงานเยอะขึ้น ต้องเจอคนเยอะขึ้น มีความวุ่นวายมากขึ้น จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดี เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าที่ดีให้กับคุณ ซึ่งอานิสงส์ตรงนี้ก็มีความต่อเนื่องมาถึงเรื่องการเงินด้วย การเงินจะคึกคักมาก โอกาสในเชิงของรายได้ ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำเงินได้เยอะกว่าครึ่งปีแรก หรือบางทีงานที่ติดต่อไว้ ซึ่งครึ่งปีแรกเงินจะออกในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวในเรื่องของเงินทองเข้ามาเลยก็ว่าได้ อันดับที่สอง ราศีตุล เป็นราศีที่ดวงค่อนข้างจะดีมากในปีนี้ เพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกดวงดาวที่ดีมีเข้ามา มันเหมือนกับมันมีความชุลมุนวุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่อะไรต่างๆเยอะไปหมด แต่พอครึ่งปีหลังเหมือนฟ้าเปิดจังหวะดวงมีความชัดเจน ยิ่งช่วงปลายปลายปีช่วงเดือนตุลาไปแล้ว คุณจะโดดเด่นมาก การเงินสุดปังโอกาสแห่งการเงิน ความมั่นคงร่ำรวย รายได้ที่ดีขึ้น หรือในเชิงของสวัสดิการของชีวิตที่ดี มีรายได้ใหม่ๆ การค้าขายธุรกิจมีความสำเร็จที่ดีอันดับที่สาม ราศีเมษ เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวดีก็คือว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ พอเข้าสู่เดือนตุลาคมไปแล้ว ดาวราหูจะออกจากราศีเมษอีกเป็นสิบปีกว่าจะกลับมาใหม่ ดังนั้นราศีเมษจะเหลือแต่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดวงดาวที่ดีที่สุดดวงเดียวที่อยู่ในราศีของคุณ ซึ่งส่งผลดีให้ชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน การงานเงินที่คุณควรจะได้ คุณก็จะได้เข้ามา อะไรที่รออยู่แล้ว อาจถูกผลัดวันประกันพรุ่ง ปัญหาเรื่องหนี้สิน ทั้งหลายก็จะพบกับทางออกคำตอบที่ดี ทำให้เกิดความลงตัวในเรื่องของการเงินที่ดีอาจจะไม่ได้เป็นไปในเชิงของโชคลาภ ก็จะเป็นในเชิงของปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายได้ประจำ อันดับที่สี่ ราศีพฤษภ เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ราศีพฤษภ ดวงค่อนข้างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยในเรื่องแรกนั้นที่ส่งผลดีกับราศีพฤษภนั้นก็คือในเรื่องของความรัก แต่ว่าต้องย้ำว่าขอเป็นสักช่วงปลายปลายปี ช่วงเดือนตุลาไปแล้ว โอกาสในเรื่องของความรักจะลงตัว การเงินฝากเตือนเป็นช่วงที่มีเรื่องเสียเงินอยู่ แต่ว่ามันเป็นจังหวะของดวงดาวโชคลาภในช่วงปลายปีเข้ามาด้วย บางทีมันจะคล้ายๆกับทุกขลาภ คือได้เงินมาแล้วก็ต้องเสียไป เรื่องอื่นอะไรแบบนั้น คือได้เงินมาแล้วก็จะเสียไป ดังนั้นใครเกิดราศีพฤษภต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นอาจจะเป็นหนี้สินเข้ามาได้ อันดับที่ห้า ราศีมังกร เป็นจังหวะดวงดาวมีความก้าวหน้าที่ดีมากขึ้น ราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เป็นราศีที่มีโอกาสของการมีสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ในการทำงาน ใครเกิดราศีมังกร คุณอาจจะมีลูกค้าเยอะขึ้น มีโอกาสในการทำงานมากขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเยอะขึ้น ก็จะทำให้ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของการทำงาน บวกกับจังหวะดวงดาวในเรื่องการงานนั้น ช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะปลายปลายปีจะมีความชัดเจน ดวงการงานเริ่มเคลื่อนตัวโคจรในมุมที่ส่งผลดีกับราศีมังกรมากขึ้น เชื่อว่าคุณน่าจะมีความสำเร็จยิ้มรับในข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ